สวัสดีครับ ผมเซลต้องนะครับ วันนี้อยู่กับเราอีซูซุนครหลวงสาขานวนคร วันนี้เรามาทำคลิปเร็วๆหนึ่งคลิปนะครับ ก็มีรถแต่งสองคันนะครับ เป็นตัวของ Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับ เราก็ใส่แม็กจัดทรงให้ลูกค้าตาม step เรา แล้วก็จะมี MU-X ตัวอีกหนึ่งคันนะครับ จะเป็นตัวของ Active ตัวเริ่มต้นนะครับสองคันนี้รอใส่แม็กอยู่ ตอนนี้หกโมงเย็นแล้ว เราก็ยังรออยู่นะครับ เพื่อดูรถลูกค้านะครับ เป็นตัวแทนให้กับลูกค้านะ ดูรถ ทีมงานล้อยางก็ต้องขอบคุณด้วยครับ สละเวลามาเย็นเลยวันนี้นะครับ เพราะว่าอย่างที่เราบอกครับ เราดีลกับร้านนี้ไว้นานแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นงานโหลดย้ายแหนบอะไรเงี้ยครับทำได้หมดนะ ก็จะบอกโปรโมชั่นไว้นะครับอ่า Cab โฟร์ เอส นะครับ โปรโมชั่นเรานะครับ อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ใส่แม็กจัดทรงให้เลยเลือกลายไปเลยจะเอาลายอะไร เสียงดังไปนิดนึง อดทนหน่อยนะครับฮะลายแม็กลายนี้นะครับ ลูกค้า request มา ผมก็ไม่รู้ลายอะไรแต่ลูกค้าส่งรูปมาแล้วก็หามาจนได้เนาะพี่ครับ อันนี้แม็กลายอะไรครับพี่
กิ๊กลายอะไรนะ กุ๊กไก่ ฮะ กุ๊กไก่ ลายอะไรวะกุ๊กไก่ ไก่
แม็กลายกุ๊กไก่นะครับ ลายแม็กบอกมา ลายกุ๊กไก่นะถ้าเกิดใครเรียกไม่ถูกบอกเลยนะ เปิด YouTube มาเจอลายนี้แล้วชอบบอกลายกุ๊กไก่รู้กันเลยนะครับแม็กสิบแปดเดี๋ยวเนี่ยครับคันนี้ก็มีเปลี่ยนแหนบให้เลยนะครับก็เพราะดัดแหนบจริงมันดัดแหนบแหละอ่าทางร้านเนี้ยเขาก็จะมีซื้อแหนบไว้ชุดหนึ่งแหนบแท้แล้วก็สลับกันเลยนะครับได้ไม่เสียเวลา ส่วนตัวนี้ล้อตัวนี้จะเป็นตัว ที สามเจ็ดพร้อมศูนย์นะครับล้อตัวนี้ยางสองห้าหกสิบก็จะมาใส่คันนี้ อันนี้อันนี้มิว
โฟ
นะครับโปร MU-X เอาเท่าไหร่ดีหกหมื่นเก้าแล้วกันหกหมื่นเก้าเดี๋ยวจัดการให้นะครับ ได้รถรุ่นนี้ไม่ใช้เลยนะครับ แถมล้อด้วย แล้วก็มาดูภายในหน่อย ภายในก็เบาะหนังนะครับ เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้ว รอบคัน
หกหมื่นเก้านี่ได้เบาะหนังด้วย
ให้เบาะหนังด้วยเลยนะครับ บอกว่ามาจากช่อง YouTube เซลต้องจัดให้ หกหมื่นเก้าพัน บาท ล้อเบาะหนังครบเดี๋ยวรถเสร็จมาดูกัน แป๊บหนึ่งอ่ะก็เสร็จแล้วนะครับ กับการเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางจัดส่งให้กับลูกค้านะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวของแค่ โฟร์ เอส นะครับ หนึ่งจุดเก้า ตัวเริ่มต้นนะครับ โปร สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ มาดูทรงรถว่าหล่อๆไงบ้างครับนะแม็กสิบแปดนะครับ ไม่ล้นนะรุ่นนี้ไม่ล้นนะแม็กตัวนี้ ลายแม็กกุ๊กไก่นะครับ ถ้าเกิดเปิดคลิปมาเจอแล้วอยากได้ลายนี้ หรือว่าถ้าเกิดลูกค้าท่านใดมีรถอยู่แล้ว เปิดคลิปมาเจอว่า อุ้ยนี่แม็กลายลายสวยจังกุ๊กไก่นะครับ ร้านแม็กบอกมาอ่า ตัวนี้ยางรัดนะครับสี่เส้นเท่ากันหมด สามารถสลับยางถ่วงล้อได้นะครับหมื่นโลสลับยางไว้หน้าได้ เอาหน้าไว้หลังได้นะครับ ตัวยางเราใส่เป็นสองหกห้าสี่สิบให้กับลูกค้านะครับ จัดตรงหน้าสองนิ้วหลังสี่นิ้วนะครับหล่อๆแบบนี้สีเทาฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ไปคันหนึ่ง ตัวนี้ ต้องยืนฝั่งไหนฝั่งนี้หรือฝั่งอ่ะฝั่งนี้ได้ไหมอ่ะตัวนี้จะเป็นตัวของรถครอบครัว MU-X นะครับ MU-X ล้อที่เราเปลี่ยนก็จะเป็น ที สามเจ็ด ออฟศูนย์ยอดแดง แบบนี้ยางสองหกห้าหกสิบสิบแปดนะครับ อ่า ตรงรถก็เดิมๆก็จะประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวก่อนจบเนี่ยเดี๋ยวให้ให้น้องเนี่ยถ่ายรถรอบคันให้ดูสองคันว่ารถเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับโปร MU-X หกหมื่นเก้านะครับ ได้ล้อแม็กนะครับ ได้เบาะหนังนะครับผ่อนอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทเจ็ดปีนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง Cab โฟร์ เอส ที่เรารีวิวกันไปเมื่อกี้นี้ รีรีวิวแบบ real ๆนะ เพราะว่าจุดอื่นที่แบบกระจังหน้าเป็นไงเงี้ยลูกค้าน่าจะรู้หมดแล้วล่ะนะครับโปร Cab โฟร์ เอส อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ แบบนี้เลยเนาะวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวให้น้องถ่ายรูปรถให้ดูนะครับ ว่าเป็นไงบ้าง